ครับตรงนี้เขาเขียนคำว่าเช็คอินนะครับ ภูเรือสีสันของหมอกและดอกไม้ ที่บริเวณลานต้นคริสต์มาสภูเรือนะครับ ครับเช้านี้เดี๋ยวผมจะพา มาดูวิวสวยๆในตอนเช้าๆนะครับ ที่แดดกำลังขึ้นที่ลาน ต้นคริสต์มาสภูเรือนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้านะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูนะครับ นี่ครับตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะ ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นพระอาทิตย์อยู่ ครับเดี๋ยวเราจะรอให้พระอาทิตย์ ขึ้นมา เหนือบนต้นไม้นะครับ แล้วเราก็จะถ่ายให้ดูว่า จะมีความสวยงาม ที่กังหันลมแล้วก็ต้นไม้สวยๆแล้วก็แสงพระอาทิตย์นะครับ มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับมุมนี้ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่สวยงามเหมือนกันนะครับ นะครับให้เห็นแสง ให้เห็นดวงอาทิตย์ด้วยนะครับจะได้เป็นภาพที่แบบเป็นภาพธรรมชาติเลยนะครับ มุมนี้ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะครับที่สวยงาม คือ เราจะถ่ายผ่าน ต้นไม้นะครับ ไปที่ดวงพระอาทิตย์นะครับ จะสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับมุมนี้เราจะเห็นแสงพระอาทิตย์นะครับ เหมือนกับว่ามาอยู่ตรง เข้ามาครึ่งหนึ่งของไอ้กังหันลมนะครับ นี่ครับมุมนี้มุมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ มุมนี้ก็เป็นมุมที่สวยงามเหมือนกันนะครับ นี่ครับมุมสวยๆได้ พระอาทิตย์ด้วยนะครับ ครับพระอาทิตย์ตอนนี้ก็ขึ้นมาเหนือต้นไม้แล้วนะครับ เราก็จะมองเห็นพระอาทิตย์ อย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่า มุมภาพที่ได้ จะสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็ต้องดูไป เรื่อยๆนะครับ นี่ครับกังหันลมนะครับ ที่เราถ่าย ตรงที่ ช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบอยู่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการ รับชมนะครับ เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าอย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ